ผมได้ถูกลอบฆ่าในโลกมายคราฟและ1ใน6คนนี้มีฆาตกรแอบแฝงอยู่ และผมได้นำพวกเขามาแข่งขันกันในแต่ละด่านเพื่อหาว่าใครเป็นคนทำคุณคิดว่าใครเป็นคนทำพิมพ์คำตอบของคุณมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับและใครที่พร้อมไปหาคำตอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถึง1,000ไลค์1,000แชร์เลย และคำถามแรกก็คือ คุณอยู่ที่ไหนในเวลาที่เกิดเหตุ และผมได้ถูกฆ่าบริเวณข้างถ้ำซึ่งถ้าใครตอบบริเวณใกล้ๆแสดงว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกร
ผมอยู่ที่พีระมิด
ผมอยู่ที่หอดูดาว
ผมอยู่ที่จุดตกปลา
คนนี้ใกล้ผมมาก
ผมอยู่ที่หมู่บ้าน
ผมอยู่ที่บ้านของผม
เดี๋ยวนะ ฉันก็อยู่ที่ตกปลาเหมือนกัน แต่ทำไมฉันไม่เห็นแกหมายเลข3
นี่แกกล้ามาใส่ร้ายฉันเหรอ
ตอนนี้3และ6กำลังเถียงกัน และคนที่ผมสงสัยที่สุดก็คือเบอร์3แต่ว่าตอนนี้เรายังมีข้อมูลไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราจะไปในการแข่งขันที่1เลยดีกว่า และนี่คือการทดสอบการยิงธนู ผมได้ตายจากการถูกธนูยิง ดังนั้นผมจะทดสอบผู้ต้องสงสัยทุกคนเพื่อหาฆาตกร เริ่มต้นด้วยหมายเลข1โอ้เกือบโดนแล้วอีกนิดนึง ต่อไปหมายเลข2ฮะและต่อมาคือหมายเลขที่เราสงสัยมากที่สุด หมายเลข3แล้วเขายิงโดนด้วย ยิ่งทำให้เขาน่าสงสัยขึ้นไปใหญ่ และหมายเลข4ไม่โดน และหมายเลข5นี่มันโคตรกาก และหมายเลข6เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสงสัยที่สุด มาดูว่าเขายิงโดนหรือเปล่า และมันไม่โดน และหมายเลข3คุณคือคนเดียวที่สามารถยิงธนูไปโดนเป้าหมายได้ ซึ่งแปลว่าคุณคือคนที่น่าสงสัยที่สุด และตอนนี้ก็ต้องเปิดเผยตัวตนว่าคุณบริสุทธิ์หรือเป็นฆาตกร พี่ทามเหรอ และพี่เขาก็ไม่ใช่ฆาตกรด้วย
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Jayler ไม่ไว้ใจพี่จนคิดว่าพี่เป็นคนฆ่า Jayler
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ ผมขอโทษครับ ผมปล่อยพี่แล้ว
ขอบคุณมาก
อย่างน้อยเราก็ตัดผู้ต้องสงสัยออกไปได้1คน คำถามต่อไปเลยดีกว่า คุณคิดยังไงกับเจเลอร์
คุณเวลาให้ผมอะไรเนี่ยเขาดีมากเขาเก่งเขาหล่อเขาเท่แล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีมากด้วย
ผมเห็นด้วยกับที่หมายเลขหนึ่งพูดทุกอย่าง
เขาค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึง
ใช่ผมเห็นด้วยกับหมายเลขสี่
ผมค่อนข้างดีใจที่เขาตายนะตอนนี้ทุกอย่างมันดูสงบขึ้นมาก
เดี๋ยวนะ หมายเลข6ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับผมแบบนี้นะ ไปการแข่งขันต่อไปเลยดีกว่า และการแข่งขันต่อไปทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้ว และนี่คือการแข่งขันสะพานกระจกจาก Squid Game และกฎการเล่นเหมือนในซีรีส์จะมีกระจกหนึ่งฝั่งที่สามารถเหยียบได้ และมีกระจกอีกฝั่งที่เป็นของปลอม ซึ่งถ้าคุณไปเหยียบมันคุณจะตกลงไป และใครที่สามารถผ่านด่านกระจกทั้งหมดแล้วไปกดปุ่มตรงนั้นได้ จะได้รับความเชื่อใจจากผมในรอบนี้ไป แล้วมาดูกันว่าใครจะเริ่มเป็นคนแรก ดูเหมือนว่าจะเป็นหมายเลข4แล้วเบอร์5ก็เหมือนชี้ให้คนอื่นไปโคตรน่าสงสัย และเบอร์4ก็ได้โดดเป็นคนแรกแล้ว ผมว่ารอบนี้เบอร์5ดูเห็นแก่ตัวแปลกๆ
หมายเลข5แกก็ไปก่อนสิ
นั่นแหละไปก่อนหมายเลขสี่
เบอร์4กับเบอร์5ทะเลาะกันเหรอ เบอร์ 5 ได้ตกเป็นคนแรก และเบอร์ 4 ก็รู้แล้วว่าควรไปทางไหน และเบอร์ 1 กับเบอร์ 6 ก็ตามมาเรื่อยๆ แต่ว่าทำไมเบอร์ 2 ยังซุ่มดูหรอ แต่ว่าช่างมันก่อนตอนนี้มาดู 3 คนนี้ก่อน เขาไปได้แบบไม่พลาดเลย เขาพลาดแล้ว 1 คน แล้วเบอร์ 4 ได้ตกรอบไปแล้ว แต่ว่าเบอร์ 6 กับเบอร์ 1 ไปได้รัวๆเลย ผมว่าเบอร์ 6 ต้องชนะเบอร์ 6 ตกรอบ และหลังจากที่เบอร์ 6 ตกไปเบอร์ 2 ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ โดยที่เขาจำแผนที่ถูกต้องได้หมดเลย และผู้ต้องสงสัยทั้ง2คนก็ได้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ โดยที่ไม่ตกเลย และเหมือนว่าเบอร์ 1 จะเป็นผู้ชนะ อ๋อกระโดดมาเลยหมายเลข2คุณทำได้ เย้ และคุณชนะแล้วเพียงแค่คุณกดปุ่ม อ๋อและยินดีด้วยหมายเลข2คุณได้รับความเชื่อใจจากผมจากการชนะและหมายเลข1มั้งแต่คนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ 4 5 6 โดยเฉพาะคุณหมายเลข 6 ผมคิดว่าคุณเป็นฆาตกร และตอนนี้คุณต้องแสดงตัวตนของคุณออกมา จัสตินคนที่เกลียดผมที่สุดหรอ
และเสียใจด้วยนะฉันไม่ใช่คนฆ่าแก
อะไรแกไม่ได้เป็นฆาตกรหรอ
และตอนนี้ปล่อยฉันไปได้แล้ว แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีก
ไปจะไปไหนก็ไปไปทำไมผมหาฆาตกรไม่เจอเลยเนี่ย ไปข้อต่อไปเลยดีกว่า พูดมาหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ใช่ฆาตกร
เพราะว่าผมไม่มีทางทำ Jayler แน่นอน
เพราะว่าผมอยู่ไกลจาก Jayler มาก ผมไม่มีทางที่จะไปฆ่าได้
ว่าทุกคนในนี้น่าสงสัยกว่าฉันหมดอะ
ใช่แกลำเอียงอะตามเมื่อกี้แกก็เชียร์หมายเลขสอง
อะไรเขาก็ทำตัวเองทั้งนั้นและเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 ก็ดูก้าวร้าวกว่าเบอร์ 1 กับ 2โอ้ยผมขี้เกียจอธิบายละไปการแข่งขันต่อไปดีกว่าใครก็ตามที่เป็นคนฆ่าผมเขาต้องวางแผนที่จะฆ่าผมและหนีไปให้ได้แบบแนบเนียนและเร็วที่สุดผมเลยสร้างปากัวนี้ขึ้นมาและใครที่สามารถทำมันได้ดีที่สุดเขาอาจจะเป็นฆาตกรและหมายเลข 1 ไปได้ โอเคหมายเลข 1ทำได้เท่านี้และต่อมาเรามีหมายเลข 2มาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าและตอนนี้เขาทำได้ดีกว่าหมายเลข 1มากๆเขาแทบไม่โดนเลเซอร์ที่ผมสร้างไว้แม้แต่นิดเดียวเลยและตอนนี้เราได้ผู้ต้องสงสัยคนแรกที่มาถึงด่าน 2 แล้วเดี๋ยวนะคนนี้เขาเก่งเกินไปแล้วหรือว่าคนนี้จะเป็นฆาตก ผมไม่คิดว่าคนนี้เป็นฆาตกรนะต่อไปหมายเลข 4และตอนนี้เขาได้หาวิธีในการข้ามปากัวของผมได้อย่างง่ายดายโดยที่เขาไม่ตกเลยและตอนนี้เขาได้มาถึงด่านสุดท้ายแล้วฆาตกรไม่มีทางยอมให้มีอะไรมาขวางทางแน่นอนแล้วผมได้นำบล็อกที่ไม่สามารถขุดได้มาไว้ตรงนี้ซึ่งถ้าเขาสามารถพังมันได้แสดงว่าเราเจอฆาตกรแล้วแต่เราต้องมาดูก่อนว่าหมายเลข 5จะสามารถผ่านมันไปได้หรือเปล่าโอ้ดูสิเขาก็ได้ใช้เวลาในการผ่านด่านเลเซอร์ได้เร็วมากๆเหมือนกันผมว่าเขาเก่งพอๆกับหมายเลข 4เลยกระโดดลงสลามมาแบบง่ายๆและตอนนี้เขาถึงด่านสุดท้าย อ๋อ เอาล่ะแล้วมันมีเพียงแค่คนเดียวที่สามารถผ่านด่านปากัวทั้งหมดได้และมันคือคุณหมายเลข 4
อะไร ฉันสามารถผ่านได้หมดทุกด่านเลยนะ
ก็นั่นแหละปัญหาและตอนนี้คุณต้องเปิดเผยตัวตนเดี๋ยวนี้ คุณลุงหมีโคอาล่าเหรอ
ทำไมถึงคิดว่าฉันจะทำเธอล่ะ และจำไว้นะเด็กๆ การฆ่าคนเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าทุกคนกำลังโกรธให้จัดการอารมณ์ด้วย
ไปคำถามข้อต่อไปและตอนนี้มันเหลือแค่หมายเลข1 2และ5และมันเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราต้องรีบหาฆาตกรให้ได้เร็วที่สุดและคำถามก็คือหมายเลขอะไรที่คุณสงสัยมากที่สุด
หมายเลข5เขาบอกว่านายลำเอียง
หมายเลขหนึ่งน่าสงสัยที่สุด เขาทำเป็นพูดดีกับคุณเพื่อไม่ให้คุณสงสัย
ใช่แล้วหมายเลข1ก็ดูเงียบมากๆนี่มันไม่ยุติธรรมเลยเขาลุมผม
ใจเย็นก่อนหมายเลข1คุณยังมีโอกาสได้จะพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนดีในการแข่งขันต่อไปและด่านต่อไปนี้อาจจะเป็นด่านที่ตัดสินได้เลยก็ได้และมันคือการแข่งทำลายผมได้ให้ผู้ต้องสงสัยทั้ง3คนเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นี้พร้อมกับรูปปั้นและแน่นอนว่าใครก็ตามที่เป็นคนฆ่าผมจะต้องเกลียดผมมากที่สุดแน่นอนดังนั้นใครที่ทำลายได้มากที่สุดก็จะเป็นคนที่น่าสงสัยมากที่สุดและผมก็ได้ให้เครื่องมือในการทำลายไว้ในแต่ละห้องและมาดูกันว่าใครบ้างที่โดนผมหลอกให้ใช้เครื่องมือพวกนี้ในการทำลายรูปปั้นของผม โอเคไปดูกันว่าพวกเขาทำยังไงกันบ้างและมันหมดเวลาแล้วเนี่ยผมขอดูหน่อยว่าคุณทำอะไรวะเนี่ยจริงจังวะเนี่ยหมายเลข1คุณต้องทำลายไม่ใช่หรอทำไมคุณไม่ทำลายอะไรเลย
ดูสิว่ารูปปั้นนี้มีความสุขมากแค่ไหน
ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ทำลายรูปปั้นแม้แต่นิดเดียวแต่นี่ทำให้ผมคิดถึงเรื่องฆาตกรโรคจิตและต่อไปหมายเลข2โอ้ก็ดีกว่าหมายเลข1และดูเหมือนว่าเขาจะทำลายรูปปั้นของผมนิดนึงจากที่มีบางส่วนหายไปตรงนี้แล้วก็โอ้ดูเหมือนว่าหน้าของผมก็หายไปด้วยนิดนึง
ผมก็แค่อยากหาอะไรทำฆ่าเวลาไปเฉยๆอะ
ใช่หรือเปล่าและหมายเลข5ผมขอดูหน่อยว่าคุณทำอะไรบ้างเดี๋ยวนะหัวผมหายไปโอ้ my god นี่มันอะไรวะเนี่ยผมว่าผมเจอตัวฆาตกรละและมันคือแกหมายเลข5แกเปิดหน้ากากเดี๋ยวนี้เลย โจ๊กเกอร์เหรอ
ฉันไม่ใช่คนฆ่าแก แต่ใครก็ตามที่ฆ่าทำดีมาก
จะไปไหนก็ไปไปและตอนนี้เราเหลือผู้ต้องสงสัยแค่2คนสุดท้ายถ้ารอบนี้ผมยังหาฆาตกรไม่เจอฆาตกรก็จะหนีรอดไปได้ และตอนนี้บล็อกที่อยู่ด้านล่างของทั้งสองคนคือบล็อกจับโกหกและผมจะถามคำถามกับพวกเขาและตอนที่ถามเสร็จผมจะใช้กุญแจมือนี้จับใครสักคนไว้และคำถามแรกคือคุณชอบผมหรือเปล่า
ชอบอยู่แล้ว
ถ้าบล็อกขึ้นสีเขียวแปลว่าเขาพูดความจริง
ฉันก็ชอบเหมือนกัน
และสีแดงแปลว่าโกหกแสดงว่าหมายเลข2ไม่ได้ชอบผมผมลองถามคำถามต่อไปดีกว่าตอนที่คุณรู้ว่าผมโดนฆ่าคุณรู้สึกยังไง
ผมเศร้ามากๆ
ผมเครียดมากๆเลย
ฮะผมว่าตอนนี้หมายเลข2เริ่มไม่ใช่ละและคำถามสุดท้ายตลอดทั้งวันนี้คุณได้โกหกหรือเปล่า
ไม่
ไม่ ผมเห็นด้วยกับที่หมายเลขหนึ่งพูดทุกอย่าง
หมายเลข2คุณโกหกหมดเลยคุณคือฆาตกร ผมหวังว่าผมจะเลือกถูกคนนะและหมายเลข1คุณคือใคร เย้ ไมเนอร์แสดงว่าเราจับฆาตกรไว้แล้ว
ไม่
เดี๋ยวนะนี่แกยิงฉันมาจากหอดูดาวเลยเหรอ แวนอมนายยิงธนูเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณมาก Jayler